อ่ะอ่ะ ให้กินกินอ่ะลูกอ่ะ อ่ะกินดีดิอ่ะเออน่ะกินกินกินลูกอ่ะ อืมหิวอีกแล้วละสิ ดำเอ้ยหิวอีกไหมติลูกอ่ะ กินกินกินลูกอ่ะ กินข้าวมื้อนี้ มื้อนี้ก็กินข้าวกับปลาทูอีกแล้ว บ่ฮู้ว่าเอาให้กินเนาะ ได้กินปลาทูเลย แต่แบ่งกันกินเนาะจ้ะเนาะยายแดงกับ ดำน้อยก็กินคือกันนี่ล่ะ ยายแดงก็กินปลาทูเมื่อคืนนะ ก็ต้องแบ่งกันกิน แบ่งกันกินกินนำกันลูกอะ อากาศก็ดีเนาะค่ะมื้อนี้ บ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิตกไหมว่ามื้อเช้านี้ตกตั้งแต่ เช้าๆแม่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นติมื้อเช้าน่ะ นี่ อากาศนี่ก็ ดีอยู่ค่ะตอนนี้แต่ว่าอีตกไหมบ่ซั่นน่ะ ให้กินเลยลูก ยายกินจั่งซี้ล่ะปลาทูนี่ล่ะ ปลาทูเข่งเดียวกันนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ ซื้อปลาทูมาก็ได้ เฮ็ดไว้ก็ได้แบ่งให้บ่ฮู้ว่าเขาสิมาบ่มา ดำก็ได้ แต่ว่าแต่ก็จ่งไว้ให้เขาอยู่เนาะค่ะแบ่งไว้ให้เขาอยู่ บอกว่าสัตว์แมวสัตว์คนเนาะค่ะเนาะ หิวคือกัน แมวหากินบ่ได้ มีแต่คนหากินได้ก็ได้ให้เขากิน ยายแดงอยากเลี้ยงอยู่จ้ะ ทั้งหมาทั้งแมวล่ะ แต่ย้าน ดูแลเขาบ่ได้ เต็มที่ ถ้าเขานานๆมาหาสิก็ ก็นั่นอยู่ นานๆมาหาก็ได้ ให้เขากินอยู่ แต่ถ้า ถ้าเกิดเลี้ยงเองนี่ย้านบ่ เลี้ยงเขาบ่ตลอดเนาะค่ะเนาะ นานๆหรือว่าให้เขากินนานๆกิน หรือว่าเดินผ่าน จัดมาจนจัดบางครั้งยายแดงให้ ซื้อให้เขากินแต่ก็บ่ได้บ่อยหรอกค่ะ แต่เขามาหาที่ก็ได้กินอยู่นะ ก็แบ่งไว้ให้เขา บ่อิ่มติละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้เอากินใหม่เนาะบ่อิ่ม เดี๋ยว แม่ไปซื้อใหม่กินหรือไม่ตอนนี้มันก็เบิดแล้ว นี่นะคะ สงสารเขา มากินแล้วลูกเดี๋ยวแม่ ออกไปซื้อให้กินไหม มื้อแลง ตอนเย็นแรงๆก็กินไหมเนาะค่ะเนาะ ยายแดงกับแม่กับวันได้กินเนาะ จ้ากดไลค์กดแชร์ให้แดงด้วยจ้า ไปคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ